บ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัด กับคู่หูมหัศจรรย์ สารเพิ่มประสิทธิภาพเวิลด์แพลนท์แล้วก็เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน ของบริษัท World Class Innovation หรือ wci นั่นเองนะครับ วันนี้อย่างที่เห็นครับ โอ้โห เหลืองอร่ามนะครับทุ่งนาข้าวสวยเขียวขจีสวยใบตั้งต้น นาข้าวตรงนี้เป็นของใครใครเป็นเจ้าของ แล้วเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์ของบริษัท World Class Innovation ยังไง เรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับ ทางนี้นะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ คุณพี่คือ
ครับ ผม
ชื่อ
นายกำพลบุษบกนะครับ
นายกำพลบุษบก พี่ชื่อเล่นๆว่า
ชื่อเล่นๆว่าชื่อพล
ชื่อพลนะครับ
ครับผม
พี่กำพลเป็นเอ่อเป็นคนเป็นเจ้าของนาแห่งนี้
ถูกต้องครับ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่ ตรงนี้
อ่า ตรงนี้หกสิบสามไร่ครับ
หกสิบสามไร่หกสิบสามไร่เอ่อพี่เป็นทำไมพี่แต่งตัวไม่เหมือนชาวนาเลย
เอ่อ นานี่เป็นอาชีพเสริมเนาะ จริง
อ๋อนาเป็นอาชีพเสริม
จริงๆแล้วผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดเล็ก
อ๋อ เออ
อยู่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ อยู่แถวนี้เลยแหละ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆบ่อแก้ว
พี่เป็นผอโรงเรียนขนาดเล็ก
ครับผม
แถวในย่านนี้ไทรงาม
ถูกต้องครับ
ที่ โอ้โหตั้งงั้นผมขออนุญาตเรียกผอไม่เรียกพี่ละเรียกท่านผอ <laughs> ตรงนี้เป็นพื้นที่ของตำบลอำเภออะไรที่ไหนยังไงครับ
ตำบลพานทอง
ตำบลพานทอง
อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรท่านผอได้เกี่ยวข้องหรือรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์นี้เมื่อไหร่อย่างไรครับ
รู้จากพี่ที่เคารพนับถือกัน
อ่า
เป็นอาชีพครูด้วยกันอยู่ทางโกสัมพี
เอาเป็นครูด้วยกัน อ๋อครับ
นะครับ ก็เล่าแกฟังว่าผมทำนาเป็นอาชีพเสริม
อ่า
แกพอดีเลย แกเอาติดรถมานะครับ
อ่า
เอาคู่หูนี่ติด
ไอ้คู่หูนี่ติดรถมาพอดีปึ๊บ
ครับ ก็คุยกันว่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาไปลองดู ซื้อแกมาสองชุด
ซื้อมาลองสองชุด
ครับผม เอามาลองรุ่นแรก
เอามาลองใช้ดูซิว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่ายังไงพี่พี่พี่ครูคนนั้นนะเขาบอกพี่ว่าไงพี่ถึงเอาซื้อมาลองเขาบอกว่าไง
ครับ อ่า เขาบอกว่าไคโตซานเนี่ยมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดิน
ครับ
ปรับสภาพดินสภาพน้ำ
ไอ้ตัวนี้นะอ่า
เร่งราก
อ่า
เร่งรากช่วยให้ดินร่วนซุย ช่วยให้รากข้าวหากินได้ได้ดีขึ้นต้นข้าวแข็งแรงขึ้น
ดี เออ ครับ
แล้วก็เมื่อข้าวแข็งแรงการต้านทานโรค โดยเฉพาะเชื้อรา
ครับ
ซึ่งซึ่งปัญหาที่ผมเจอบ่อยแล้วก็เสียหายหนักเนี่ยก็คือเชื้อรา
เสียหายจาก เชื้อรา
ก็เลยว่าเอาเอามาให้ผมลองสองชุด
อ่ะเลยลองหน่อยยังไม่เชื่อเชื่อเขาเลยไหมเชื่อเชื่อเขาเลยยังไม่เชื่อ
นะครับ ยังยังครับ อ่าซื้อคู่หูมาสองชุด
ก็เลยเอามาลองสองชุดสองชุดพี่ใช้ลองยังไงแค่ไหนพื้นที่
สามสิบไร่
สามสิบไร่
สามสิบไร่ฉีดไปสองครั้ง
ฉีดไปสองครั้งตั้งเป็นไง
อ่า ฉีดไป อ่าช่วงข้าวท้องนะครับ
ช่วงข้าวตั้งท้องแล้ว
ใกล้จะออกแล้วเขาเรียกว่าเร่งเบ่งนะครับ
เร่งเบ่งอ่า
ชาวนาส่วนใหญ่ช่วงเร่งเบ่งเนี่ยเขาจะจะเพิ่มปุ๋ยทางใบเพิ่มฮอร์โมนเพื่อให้ท้องเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ออกเร็วขึ้น
ครับ
เขาเรียกว่าฉีดเร่งเบ่ง
อ๋อ
ผมก็เลยเอาชุดเนี้ย
ฉีดพ่นเลย
ฉีดพ่น
ปึ๊บ
ปรากฏ
สามสิบไร่
ปรากฏว่ารวงออกมาสวย
รวงออกมาสวย
และไม่ติดเชื้อรา
ไม่ติดเชื้อรา
ถ้า ถ้าออกมาแล้วติดเชื้อราเม็ดเม็ดเขาจะดำจะด่าง
อ่าอ่าอ่า
อะไรประมาณเนี้ย
ครับครับ
ปรากฏว่ารวงข้าวออกมา
สวย
ขาวสวยไม่
ขาวสวย
ไม่ติดเชื้อรา
อืม
แล้วพอเขาก้มเลยครึ่งรวงผมก็ฉีดอีก
นั่นหมายถึง
ฉีดล้างรวง
ท่านบอกอ๋อโทษทีนั่นหมายถึงว่าอ่าครั้งแรกของการฉีดเนี่ยแล้วพอรวงออกมาเนี่ย ท่านผอก็เห็นแล้วว่ารวงมันออกมาสวย
โอเค รวงโอเคเลย
หลังจากการฉีดครั้งแรก
ครับผม
ครั้งเดียว
ครับ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นอีกกี่วันท่านผอฉีดซ้ำใหม่
อีกประมาณสิบห้าวัน
อีกประมาณสิบห้าวันก็ฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
สามสิบไร่ขอโทษครับไอ้สองชุดนี้พอไหมหรือมันหมดไปขนาดไหนอย่างไร
คือตอนนั้นอัตราส่วนเราไม่ได้ศึกษาแน่นอน
ครับ
ก็คือสองชุดเนี่ยผมใช้ครั้งละชุดสาม
ครั้งละชุดสามสิบไร่ครั้งละชุดอ่า
สามสิบไร่ ครับผมครั้งละชุด
อ่าใช้หมดเลย
ก็ฉีดสองครั้ง
ฉีดสองครั้ง
ครับถูกต้อง
แล้ว สิ่งที่ได้อ่าอย่างแรกคือรวงสวยละ
ครับ
รวงสวยละอ่าใบตั้งต้นเป็นไงครับใบ
ใบตั้ง
ใบตั้งดี
ครับใบตั้ง
ใบตั้งดีแล้วก็
ซึ่งข้าวมันเป็นข้าวหน้าแล้งรุ่นที่แล้วขาดน้ำ
รุ่นที่ละ อ๋อ
ข้าวขาดน้ำด้วย
ข้าวขาดน้ำด้วย
ครับน้ำไม่มี
น้ำไม่มีแล้งอ่ะพูดง่ายแล้งสุดๆเลยใช่ไหม
ก็คิดว่าเม็ด ครับยี่สิบแปดเมษายนนี่แล้งจัดเลย
ช่วง อ่าปีนี้ใช่ไหม
รอบที่ผ่านมาเมษาที่ผ่านมานะครับ
นี่เราถือว่าปีปีนี้เองอ่าใช่ใช่แล้งมาก
ครับผม แล้งมาก
ครับ
ก็คิดว่าข้าวมันจะเม็ดลีบเยอะ
อ่า
คิดว่าจะไม่ได้ข้าวแล้วล่ะ
ครับ
สามสิบไร่ พอเกี่ยวไปได้ยี่สิบเก้าเกียนครึ่ง เกือบเกือบไร่ละเกียน
สามสิบไร่ เออสามสิบไร่นี่ได้เกือบเกือบจะสามสิบเกวียนแหละ
ครับผม
ก็ประมาณละเกือบไร่ละเกวียนแหละใช่ไหม
ใช่
แล้วก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะได้ฉีดก่อนหน้าที่อาจจะได้ใช้คู่เนี้ย
อืม อืม
ไอ้สามสิบไร่นั้นน่ะผอได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบเกียน
จำได้ปะ
เต็มที่
สิบแปดถึงยี่สิบเกวียน
ครับ เต็มที่ประมาณนั้น
สามสิบไร่นั้นนะนะแต่พอมาใช้คู่หูเนี่ยสองครั้ง
ถูกต้อง และยิ่งถ้าเป็น ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยคงจะไม่ถึงยี่สิบเกียน
ยิ่งถ้าเกิดแล้งจะทำใจแล้วอยู่ใช่ไหมผอก็คือคิดว่าคงจะแย่แหละคงจะไม่ได้แหละเพราะมันแล้ง
ครับ ครับ ใช่ ใช่
แต่ปรากฏว่าทั้งทั้งที่แล้งด้วยแล้วฉีดไอ้คู่นี้ไปสองครั้ง
ครับ สองครั้ง
กลับมาได้ เกือบเกือบจะไร่ละเกวียนอ่ะเกือบสามสิบเกวียนอ่ะสามสิบไร่
ครับ
ใช่ไหม โอ้เห็นอย่างนี้ชื่นใจไหมน่ะชื่นใจไหม
ชื่นใจครับ
<laughs> ทำหน้าตาชื่นใจเดี๋ยวผอผอตื่นเต้นใหญ่เลยผอตื่นเต้นใหญ่ผอตื่นเต้นผอสามสิบไร่แล้วแต่นี้ก็พอรอบนี้ก็มามาใช้คู่หูนี้หมดไหม
ชื่นใจ ตื่นเต้น ใช้
หมดทุกแปลงมีกี่แปลงนี้ใช้หมดไหม
ใช้หมดเลยครับ
ใช้หมดเลยแต่แปลงนั้นเป็นตัวทดลอง
อ่ารอบนี้ทำแปดสิบไร่เนาะอ่าเกี่ยวไป ประมาณสิบห้าไร่
เกี่ยวไปแล้วสิบห้าไร่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่แปลงที่เราเห็นอยู่อีกที่นึง
อ่า ไม่ใช่แปลงนี้อ่าครับ
เกี่ยวไปแล้วสิบห้าไร่
สิบห้าไร่
ก็ ได้สิบห้าเกียนเป็นข้าวปทุมธานี
ได้สิบห้าเกวียน ข้าว ข้าวปทุมธานี
เนาะเป็นข้าวนี่แหละข้าวปทุมเราเนี่ย
อาเหมือน เหมือนพันธุ์ที่นี่ พันธุ์ที่นี่ก็ข้าวปทุมธานีพันธุ์เดียวกันปทุมธานี
พันธุ์เดียวกันครับพันธุ์เดียวกัน เกี่ยวเขียวกว่านี้นิดนึง
โอ้ เออ เกี่ยวเขียว ตอนเขียวกว่านี้อีก
ใช่ที่ที่เหตุผลที่เกี่ยวเขียวคือช่วงนั้นฝนตกชุก
อา
น้ำมาเยอะ
ครับ
เขาเรียกว่าเกี่ยวหนีน้ำ
เกี่ยวหนีน้ำรีบเกี่ยวหนีน้ำ
เกี่ยวหนีน้ำ
เพราะหลายพื้นที่ตอนนี้ก็คือ
ครับ ครับเกี่ยวหนีน้ำใช่
รีบเกี่ยวหนีกัน <chuckles> ใช่ไหม เพราะว่าน่ากลัวมากถ้าน้ำมาใช่ไหม
เกี่ยวหนีน้ำ จริงๆแล้วข้าวเนี่ยถ้าเขาแดงเต็มที่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตอนนี้ข้าวสภาพข้าวผมตอนนี้ประมาณแดงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
แดงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่อา
ครับถ้าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยน้ำหนักเขาจะดีขึ้นกว่านี้
อืม
ถ้าเกี่ยวเขียวมากเนี่ยบางทีความสมบูรณ์ของเม็ดเขายังไม่เต็มเม็ดเนี่ยมันจะออกตูดรถเกี่ยว
ครับๆ อ๋อ
มันจะออกไป
อา ๆ
อ่าจริงๆแล้วถ้าผมใจเย็นอีกสักเจ็ดวันข้าวอาจจะได้เพิ่มอีกเป็นเกียนสองเกียน
หมายถึง สิ สิบห้าไร่ที่เราแปะเกี่ยวไปแล้วอ๋อ
แปลงที่เกี่ยวครับอาจจะได้ถึงสิบเจ็ดเกียน
ครับ
เพราะว่าเม็ดเขียวมันออกออกตามฟางเยอะ
แต่อย่างว่าเราก็กลัวว่าน้ำ พี่น้ำจะมาแบบไม่
อ่า
ไม่ทักไม่ทายใช่ไหม
มันมาแล้วละ
มันมา <chuckles>
ที่ที่ที่เกี่ยวนี้คือมันล้นจากคลองเข้า
เออ มันล้นจากคลองเข้ามาแล้ว
ครับล้นจากคลองเข้านา
ดีกว่าเสียหายแหละใช่ไหม ใช่ไหมครับแต่ว่าแปลงนี้เราไม่ได้กลัว
ใช่ใช่ครับ
แปลงนี้ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัว
ไม่กลัว ครับไม่มีละ ไม่มีละ
ก็เก็บไว้เต็มที่เลย
ใช่
ผอ. บอกว่าด้วย โดยสายตาเห็น มองดูสายตาแล้ว มันเป็นยังไงข้าวปีนี้กับไอ้ ไอ้รอบนี้ เห็นแล้วคาดว่ามันจะได้ดีได้ไม่ยังไงแบบไหนจากการเห็นรวงเห็นต้นเขา
อ่าจากเท่าที่ประเมินนะครับ
ครับ
ดูจากสภาพต้นข้าวรวงข้าวแล้วเนี่ยน่าจะได้ไม่ต่ำกว่าไร่ละเกียน
ไม่
ดูดูแล้วเม็ดเขาใสเขาเต่งแล้วก็ไม่ล้ม
ครับ
ต้นแข็ง
ครับ
ใบไม่ติดเชื้อราเม็ดไม่ติดเชื้อรา
เออ เออ
นะครับ
แล้วไอ้โรคหรือเชื้อราต่างๆที่ผอ.เคยสัมผัสเคยเจอมา มันเป็นยังไงบ้างครับกับรอบนี้
ต่างกันเลยครับรอบนี้รอบนี้มองไปก็รู้เนาะว่า
ต่างกัน ครับ
ว่าข้าวเขาสมบูรณ์แล้วก็ไม่เป็น
อา ครับ คือมันแทบจะไม่มีให้เห็นเลยใช่ไหม
อ่า
พูดอย่างนั้นเลยใช่ไหมผอ.
ถูกต้องครับผมถูกต้อง
คือบรรดาโรคหรือเชื้อราต่างๆที่เคยทำให้เราปวดหัวเนี่ย มัน มันไม่ มันไม่มีแล้วล่ะมันไม่มีให้เห็นเลย
ไม่มี ไม่มีครับ ใช่
โอ้โฮ นะฮะ แล้ว อ่า ในส่วนของเรื่องของต้นทุน
ต้นทุน
อ่ะ คู่เนี้ยพอใช้มาแล้วทั้งหมดกี่ชุด
ห้าสิบกว่าไร่
อ่า เนี่ย แปลงเนี้ย
อ่าใช้มาหกชุดอ่ะ
ประมาณหกชุด
อืม
ประมาณหกชุดนะครับ ประมาณหกชุดกับ ห้าสิบเจ็ด เกือบหกสิบไร่เนี่ย ประมาณหกชุด
ครับ หกชุด
ตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่เริ่ม
ยันจะเก็บเกี่ยว
ครับผม
ฉีดไปประมาณกี่รอบแล้วครับผอ.
สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
สี่รอบ
สี่ครั้ง ทั้งหมดประมาณหกชุด
สี่รอบ หกชุด
นะครับ สี่รอบรวมกันแล้วประมาณหกชุด
อ่า
ซึ่งข้าวเป็นอย่างที่เห็น และอย่างที่ผอ.ท่านบอกว่า โรคหรือเชื้อราต่างๆที่เคยมีเคยเป็นมันหายไป มันไม่มีให้เห็นแล้ว รอบนี้จะเก็บเกี่ยวสักเมื่อไหร่ครับผอ.
ยี่สิบแปด
ประมาณที่
กันยา
ก็ประมาณสักอีกประมาณสักเอ่อห้าหกวัน
ครับผม
อ๋อก็ประมาณห้าหกวันนับจากนี้ก็จะเก็บเกี่ยวกันแล้วอย่าลืมส่งข่าวด้วยนะครับว่า
อาทิตย์หน้า เสาร์อาทิตย์หน้า ครับ
ได้ทั้งหมดกี่เกวียน
อ่าครับ
อ่าอ่าในส่วนของต้นทุนอย่างอื่นล่ะผอผอลดลงบ้างไหมต้นทุนในด้านอื่นๆ
ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ปกติผมจะใช้ปุ๋ยเคมีประมาณรอบละสามสิบลูก
ห้าสิบไร่เนี่ยห้าสิบเจ็ดไร่เนี่ย
ห้าสิบเจ็ดไร่เนี่ยจะใช้
อ่าจะใช้ประมาณสามสิบลูก
สามสิบลูกต่อครั้ง
ต่อครั้งนั่นหมายถึง
ผม ผมจะหว่านปุ๋ยอยู่สองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งก็ตีตีว่าหกสิบลูก
ก็ประมาณหกสิบลูกหกสิบลูกอ่า
หกสิบลูก
แต่รอบนี้
รอบนี้ผมใช้ครั้งละยี่สิบลูกลด
ลดมาครั้งละสิบลูกอ่ะ
ครั้งละสิบลูก
ก็เท่ากับสองรอบนี้ก็เท่ากับลดไปยี่สิบลูกหรือยี่สิบกระสอบหรือหนึ่งตันนั่นเอง
นะครับ อ่า ครั้งหน้าผมจะลดมากกว่านี้
ใช่ไหม <laughs> ครั้งหน้าก็จะลดอีก
อ่า
<laughs> เพราะอะไรเพราะอะไร
จาก มันก็เกี่ยวกับต้นทุนเราเนาะ
อ่าต้นทุนด้วย
อ่า
แล้ว
จากสามสิบลูกครั้งหน้าผมจะให้เหลือแค่สิบห้าลูกนะครับเพราะข้าวข้าวตัวนี้มันสูง
สิบห้าลูก มันสูงเห็นผอบอกผอบอกว่าต้องตัดยอดตัดใบทิ้งเพราะมันสูง
แล้วก็ สูง ต้องตัดทิ้งอะครับต้องตัดทิ้ง
<laughs> เพราะใส่ปุ๋ยเยอะ
ไม่งั้นฉีดยาไม่ได้แล้วก็จะล้มด้วย
อ่า
พอโดนฝนแล้วเขาจะล้ม
อ่าเออไอเรื่องล้มก่อนเข้ามานี่เห็นแปลงอื่นเขาล้มกัน
ครับ
เมื่อคืนพายุเหรอหรือว่ายังไงแบบไหน
เป็น depression นะเนาะ
depression
เกิด
แล้วทำไมของผอ
ลมแรงเหมือนกัน
แล้วทำไมของผอยังสง่างาม
ต้นเขาสมบูรณ์เขาแข็งแรง
ต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะ
นะครับเขาแข็งแรง
อ่ะ
อ่า
แปลงที่ผ่านมาล้มกันเป็นแถวเลยครับจริงๆจากที่เราเข้ามาใช่ไหมต้นแข็งแรงความชัดเจนก็คือเรื่องของต้นทุนที่ผอจะได้ลดเมื่อสักครู่ผอบอกว่าลดครั้งละสิบลูกยี่สิบกระสอบรวมแล้วสองครั้งยี่สิบสอบก็คือหนึ่งตันตันละกี่บาทครับ
ต้นแข็ง อ่า อืม ตอนนี้ แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย
ตันละแปดพันรอบหน้าผอบอกจะลดอีกอ่าแล้วก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์นี้เต็มที่ครับผม
โทษ โทษนะถ้าถ้าข้าวมันต้นแข็งเนี่ย
ครับ
เวลาลูบแล้วมันจะคืน
อ่า
เนี่ยพอลมลมพัดแล้วมันจะไม่หมอบไป
อ่า มันไม่ยู้ลงไปมันไม่หมอบลงไปใช่ไหมครับ
ครับมันจะเด้งคืนมันจะเด้งคืน
อ่า
เวลาลมพัด
อืม
นี่แสดงว่าเขาต้นแข็ง
ต้นเขาแข็งแรงดีอ่านี่นี่คือความชัดเจนนะครับผอนี่ทำให้ดูผอมั่นใจคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับผม ก็เท่าที่ใช้มาสองรอบนะครับก็เห็นความแตกต่างชัดเจนของผลผลิตชัดเจนเนาะ
ครับ
ทั้งเรื่องต้านทานต่อโรค
ครับ
ทั้งเรื่องความแข็งแรงของต้นข้าวเรื่องผลผลิต
ครับ
นะครับต่างจากที่เราไม่ใช้ชัดเจนเลยเยอะ
อืม
ซึ่งเวลาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วหักต้นทุนแล้วมันมันพอเหลือกำไรเยอะขึ้นที่ชาวนาทั่วไปเนี่ยน่าน่าจะใช้น่าจะอยู่ได้
ครับ
ถ้าสิบไร่เราได้เก้าเกียนสิบเกียนเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเราอยู่ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าสิบไร่คุณได้สักห้าเกียนหกเกียนเนี่ย
อืม
มันไม่คุ้มค่าเวลากับการดูแล
เออ
ไม่คุ้มค่าต้นทุน
ครับ
อ่า
ตอนนี้ราคาข้าวเป็นไงผอ ยิ่งดีอยู่ด้วยไหม
ก็ กำลังขยับขึ้นครับ
กำลังขยับขึ้นกำลังค่อยๆดีขึ้นนะ
อ่าบางบางเจ้าปทุมธานีได้ถึง เก้าพันร้อย
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ช่วงนี้
อ๋อครับนะครับนี่คือความชัดเจนว่าถ้าวันนี้เราได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเราก็เหลือกำไรเพิ่มมากขึ้นแต่ต้นทุนผอ.ก็บอกว่าวันนี้เราก็จะลดด้วยรอบหน้าลดแน่นอนปุ๋ยทางดินนะปุ๋ยเคมีลดลงแน่
ครับ อืม ผม ลดมาเรื่อยๆ รอบหน้าจะลดลงเป็นครึ่งเลย
ๆ ลดลงไปครึ่งเลยนะยังไม่ต้องเชื่อผอ.ครับยังไม่ต้องเชื่อผมนะยังไม่ต้องเชื่อกัน
<laughs>
ให้เอาไอ้เนี้ย
ไปลองดู
ไอ้คู่หูมหัศจรรย์ไปให้ต้นไม้ของเรา
อืม ใช่
แล้วให้ต้นไม้มันบอกใช่ไหมผอ.
ถูกต้อง
เพราะผอ.ใช้ต่อเพราะเห็นกับต้นไม้ไม่ได้ไม่ได้ฟังคำจากครูครูที่รู้จักกันว่า
เป็น เป็นเชิงประจักษ์
อ่า
ผมใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมนมาแทบทุกยี่ห้อแล้วนะ
ครับทุกยี่ห้อเลย
ครับ ที่ที่มีขายตามร้านขายปุ๋ยขายยาร้าน
ครับครับ
ทั่วไปเนี่ย
ครับ
เป็นฮอร์โมนน้ำฮอร์โมนนี่
นู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้ล่ะใช้เยอะ
ใช้มาแทบทุกยี่ห้อแล้วครับยังไม่ประสบความสำเร็จเท่านี้
อ่าว่า ยังไม่ใช่ประสบความสำเร็จเท่าตอนใช้คู่หูมหัศจรรย์
ใช่ใช่ ถูกต้อง
สามสิบไร่เคยได้ประมาณยี่สิบ สิบแปดเกวียนยี่สิบเกวียนอ่ะ
ครับ
พอมาใช้คู่หูนี่สองรอบทั้งทั้งที่เป็นนาแล้ง ก็ได้สามสิบเกวียนอ่ะ
อืม
นี่คือนี่คือสิ่งที่ท่านผอ.สัมผัสแล้วก็เชื่อมั่นกับคู่หูมหัศจรรย์เรา
ครับ
ครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.มากที่ ได้เปิดนาข้าวสวยๆอย่างนี้ให้เราเก็บภาพดีๆนะครับแล้วก็ได้
อืม
ประสบการณ์ดีๆจากที่ผู้ใช้จริงเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์นี้จริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผอ.มากนะครับ
ขอบคุณครับ
นะแล้วก็ท่านผู้ชมครับ อย่างที่เราบอกนะอย่างที่ผมบอกไปอย่างที่ผอ.บอกไปว่ายังไม่ต้องเชื่อกันครับยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อผอ.ครับ ให้ต้นไม้เราอ่ะเป็นคนบอกท่านปลูกอะไรให้ใช้ต้นไม้นะให้ต้นไม้นั้นเป็นคนบอกว่าคู่หูมหัศจรรย์นี้ดีจริงไหม สูตรเดียวตัวเดียวคู่เดียวใช้ได้กับพืชทุกชนิด นะแล้วท่านจะได้สัมผัส กับคำว่าลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตเป็นอย่างไรสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่เคยกล้าใช้ยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับถ้าวันนี้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนี่ครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวิลด์แพลนท์กับ เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน อีกสักหน่อยนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวิลด์แพลนท์เราจะเปลี่ยนโฉมครับ เราจะเปลี่ยนโฉมทำทำทำนี่นะครับนี่จะเป็นโฉมใหม่นะใครไปเจอ ใครไปเจอซองใหม่ไม่ต้องตกใจเฮ้ยปลอมหรือเปล่าหรือไม่ต้องไม่ต้องตกใจครับเราจะเปลี่ยนโฉมใหม่ใช้ลายกว่าเดิมนะครับซองให้มันมีคุณภาพขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้เก็บได้ใช้ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดคุณภาพดีเท่าเดิมทุกอย่างเราเปลี่ยนแค่โฉมนอกให้ใช้ไรเท่านั้นเองครับสำหรับวันนี้นะผมเองนะครับ
อืม
พันจ่าอากาศเอกชัญญพัฒน์สำราญใจหรือรายการตะลุยทุ่งกับลุงอัด ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมครับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับ ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับ ยังไงครับพอครับแปลงนี้มันยังไง
แปลงนี้คือสภาพนาที่อยู่ติดกับนาผมนะครับ
อยู่ติดกันนะของของพอเลยอยู่ติดกันเลย
อ่าอยู่ ครับอยู่อยู่ติดหัวนาติดกันเลย ติดกันเลย
เท่าอายุเท่ากันไหมอายุเท่ากันไหม
อายุห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ห่างคือเขาเขาเขาช้ากว่าเราอาทิตย์หนึ่ง
เขาช้ากว่าเราอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อครับเขาห่างอาทิตย์หนึ่งอ่า
ครับ อ่า คือเป็นข้าวหวาน นะครับแล้วก็
ครับ
ตอนนี้คือเขาไม่ได้ใช้
คู่หู
เวอร์เพนคู่หูมหัศจรรย์
อ่าแปลงนี้ไม่ได้ใช้ของเขาอ๋อติดกันครับ
นะครับ อยู่อยู่ติดกันเลย นะครับติดกันสังเกตว่าความแข็งแรงของต้นข้าว แล้วก็ความต้านทานต่อโรคต่อแมลง
ครับ
ตรงนี้เสียหายค่อนข้างเยอะครับรวงไม่ค่อยออก
นี่ตรงนี้นี่เพี้ยชัดเจนเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ครับเพลี้ยกินตรงตรงเหลืองๆนี่เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์ก็ก็จะแห้งตายไป
แทงตามเอง
ครับผมจะแห้งตายไป
เออ แล้วสังเกตที่รวงเขาแทบไม่ค่อยมีเลยนะ
เอ่อที่รวงไม่ค่อยออกเนี่ยก็คือเพลี้ยเขาดูดน้ำเลี้ยงไป
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ยังไม่ถึงขั้นตาย
ยังไม่ถึงขั้นตาย
ยังไม่ถึงขั้นตายแต่ว่าก็ก็เสียหาย
เออ เสียหาย
รวงไม่สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะออกรวง
อ๋อเนี่ย
นะครับความแข็งแรงของข้าว น้อยกว่าของเราเยอะเลย
พอแล้วแปลงเรามีไหมข้างๆกันอยู่ข้างๆกันแปลงเรามีไหม
ตามตามสภาพที่ดูนี่ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีพอใช้คู่หูจันทร์เนี่ย
ไม่มี ครับ
พอใช้คู่หูจันทร์ปุ๊บมันก็อยู่แปลงข้างๆหมดแหละถ้าแปลงไหนไม่ใช้
อ่า
<laughs> นะ
ก็ก็ทั้งทั้งที่ติดกันจริงๆมันก็น่าจะไปอะเนาะ
อ่า
มันก็น่าจะไปบ้าง
ใช่แต่นี่ไม่ของเราไม่มีเลย
แต่ดูดูตามสภาพรวงข้าวแล้วของเราไม่มี
อ๋อ โอเค โอ้โหนี่ชัดเจนมาก